เขามา DIY ของขวัญที่เป็นเคสโทรศัพท์มือถือกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้ง
ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอย่างนี้ใช่ไหมคะโอ้อยากรู้แล้วนะคะว่าแหมจะมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกับเคส
โอ้ยดีนะ
iPhone ขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมดิวอรุณพงศ์ในรายการ Idea for You ครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำเคสมือถือกันแต่เคสมือถืออันนี้เนี่ยเป็นเคสมือถือแบบ สำหรับผมเนี่ยเป็นขั้น advance นะเพราะว่าเราเนี่ยจะหล่อเคสมือถือขึ้นมาเลย วิธีการนะครับผมไม่ยากเลยนะฮะก็ไปหาเรซินมานะครับผมอย่างนี้เลยนี่เจ้าเรซินแบบนี้นะครับแล้วก็อย่างต่อไปที่ต้องเตรียมเลยก็คือนี่ครับเคสมือถือครับ เป็นแบบใสก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบขุ่นก็ได้นะครับและอย่างหนึ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมก็คือพวกอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหลายนะครับผมก็คือนี่เลยไม่ว่าจะเป็นเศษใบไม้แห้งนะครับผมดอกไม้แห้งหรือว่าเป็นกระดาษลวดลายสีสวยๆแบบนี้ก็ได้นะครับผมอันนี้เป็นกระดาษที่เป็น texture คล้ายๆไม้นะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า ผมก็จะเอากาวลาเท็กซ์นะครับ มา จัดเรียงอุปกรณ์จัดเรียงของตกแต่งก่อนว่าเราต้องการให้เคสของเราเนี่ย มี หน้าตาเป็นยังไง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเทเรซินกันนะครับเราจะเอาเจ้าตัวเคสของเราที่เรา ตกแต่งเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาวางไว้ตรงนี้ก่อนสำหรับพร้อมเทเรซินแล้วขั้นตอนต่อไปเรามาผสมเรซินกันนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเรซินนะครับ มีเรซินแล้วเนี่ยเราต้องมี สารที่ทำให้เจ้าเรซินแข็งตัวนะครับผมนี่คือตัวนี้ ไปตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์ประดิษฐ์นะครับผมก็ซื้อเรซินมาแล้วก็ซื้อ เขาจะให้มาพร้อมกันเลยนะเรซินกับตัวทำให้เรซินแข็ง แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะครับ โอเค คนไปสักพักหนึ่งนะครับให้มันเข้ากันแล้วเราก็หยุดคน แต่ว่าเวลาทำอะไรพวกนี้นะครับผมใช้เรซินใช้ทินเนอร์ใช้ยาทาเล็บเนี่ยบางทางที่ดีหาแมสปิดจมูกนะเพราะกลิ่นมันจะแรงแล้วมันจะทำให้แบบว่ามันจะมีสารบางตัวทำให้เยื่อโพรงจมูกเราเนี่ยถูกทำลายครับผมพอผสมเรซินเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำมาเทลงบน เจ้าตัวเคสมือถือ และก็เหลืออีกหนึ่งขั้นตอนหลักของเรา นั่นก็คือรอให้มันแห้งครับผม รอรอรอ นี่ เรซินของเราแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะได้เป็นผิวมันๆแบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเคสเรซินที่เขาขายตาม ร้านขายโทรศัพท์มือถือเลยนะครับผมก็ สวยงามด้วยแถมยังทำเองได้ด้วยนะครับผมจำไว้เลยทุกๆอย่างสามารถทำให้สวยงามได้ สามารถทำเองได้แค่คุณมีไอเดียเท่านั้นครับ
ขอบคุณค่ะดิว
นี่
ดีนะเนี่ยไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเลยเอาอันเก่าๆนี่แหละมาทำใหม่
นี่
ถูก
ใช่นี่
แล้วคุณเดียเหมาะกับชุดคุณวันนี้เลยค่ะ
โอ
หรอดูมีลายดอกเหมือนกันเลยใช่ไหมอ่ะงั้นยึดเลยละกัน
นี่สีม่วงๆน้ำเงินอย่างนี้แหละใช่
อืมก็ให้พี่เดียไปใช้เลย
ถือว่ายกให้
มีคนแถวนี้อยากได้อยู่อ่ะวางไว้ก็ได้นะคะ
เออนะคะ
อ่ะประดิษฐ์ของกันไปแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้จริงจริงๆ ถ้าเกิดว่าใครชอบรูปร่างอะไร หรืออยากทำเป็นแบบไหนก็ตามใจชอบได้ ใส่เป็นชื่อตัวเองก็ยังได้นะจะไม่มี
ใช่ค่ะ เออใช่
จริง
อันเดียวในโลกเนาะ
โอ
เออ
นะคะอ่ะประดิษฐ์กันไปแล้วค่ะ
้นะคะ
ช่วงหน้ามีเรื่องราวหวานๆมาฝากกัน แต่ไม่ได้หวาน